ลืมการมาเที่ยวรีสอร์ทแบบเดิมๆไปได้เลย เพราะที่นี่เขาจัดเต็มทั้งกิจกรรมสุดมัน zipline วัดใจ ล่องแพเปียก พายเรือ เล่นเพนบอลสุดมันแบบไม่มีใครยอมใคร และอาหารฟรีสามมื้อ ที่นี่ Heaven Kwai Resort กาญจนบุรี มาถึงในช่วงเที่ยง อาหารเสิร์ฟมาให้ประมาณ หกถึงเจ็ด อย่าง ที่ทำถึงมากรสชาติถูกใจ อิ่มท้องแล้วมาดูห้องพักกันบ้าง ห้องพักมีให้เลือกหลายโซน ทั้งโซนภูเขาที่มองเห็นแม่น้ำแคว หรือเต็นท์โดม แต่วันนี้เราเลือกพักห้องอินทนิน ห้องพักกว้างมีห้องน้ำในตัว เป็นที่พักที่มีกิจกรรม adventure แบบจัดเต็ม ทำถึงสุดกับเครื่องเล่นเพนบอล มากันหลาย ๆ คนคือสนุกมาก หรือจะเป็น zipline ข้ามน้ำวัดใจกันไปเลย และยังมีกิจกรรมอีกหลากหลาย ทั้งพายเรือคายักปั่นเรือเป็ดล่องแพเปียกสุดมัน เขาจะจอดให้เราลงเล่นน้ำ enjoy กันได้เลย ยังมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ที่นี่เขายังมีซุ้มเกมงานวัดทำกิจกรรมมาเหนื่อยๆ ใครอยากผ่อนคลาย ที่นี่เขามีห้องนวดสปาด้วยนะ ถึงเวลาของมื้อเย็น อาหารคือจัดเต็มมาก ไม่ว่าจะเป็นปลาทอดตัวโตๆหมูทอดสมุนไพรยำสามกรอบ ต้มยำไก่ ส่วนหมูกระทะเราสั่งมาเพิ่ม ได้มาจานใหญ่จุใจแบบนี้เลย มื้อเช้าจะเป็นอาหารแบบบุฟเฟ่ที่มีแบบจุกๆ เดินตักกันได้เลย ใครที่กำลังมองหาสถานที่ outing เลิศๆต้องที่นี่เลย Heaven Kwai Resort ที่ไม่เพียงแต่เป็นที่พักสำหรับพักผ่อน แต่ที่นี่เขาเน้นสานสัมพันธ์ครอบครัว เรียกได้ว่าเป็นรีสอร์ทที่มีกิจกรรมดี กิจกรรมเด่น สาย adventure ต้องมาลอง ทั้งหมดนี้ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์